สวัสดีค่ะ แตงเอเจนต์จาก Condothai นะคะ วันนี้แตงจะพาชมห้องที่พลัมคอนโดบางใหญ่สเตชันนะคะ เชิญชมค่ะ เข้ามานะคะ ขวามือจะเป็นโต๊ะวางทีวีค่ะ ด้านซ้ายจะเป็นมุมโซฟารับแขกนะคะ พร้อมด้วยโต๊ะวางหนังสือพับได้ค่ะ ถัดเข้ามาค่ะจะเป็นห้องนอนค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ กระจกบานยาว ถัดมานะคะ ซ้ายมือจะเป็นโต๊ะทานอาหารนะคะ อันนี้คือมุมห้องครัวค่ะ ขวามือจะเป็นห้องน้ำด้านนอกจะเป็นระเบียงนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทาง ไลน์ แอด คอนโดไทย สอง โอนเงินค่าเปิดห้อง สามร้อย บาท สาม นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ ไลน์ Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อคอนโดไทย โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า สาม ไลน์ แอด คอนโดไทย Facebook แอด คอนโดไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช